ท้อง21สัปดาห์เป็นริดสีดวง รักษาแบบไหนได้บ้างคะโอเคมาเดี๋ยวหมอวันนี้หมอจะสอนนะใครที่ท้องแล้วเป็นริดสีดวงนะคะแล้วก็อยากรักษาสไตล์หมอหวานนะ อันดับแรกนะคะคุณแม่เนี่ยเข้าไปแอปอะไรก็ได้นะคะไป search ว่าอ่างแช่ริดสีดวง นะคะแล้วก็ซื้อมา1อ่างนะคะมันจะเป็นอ่างที่แบบใส่ในชักโครกอะแล้วมันรองได้พอดีเลยนะคะก็ตอนเช้านะคุณแม่เอาน้ำอุ่นอาจจะเป็นน้ำจากฝักบัวเลยก็ได้นะคะก็คือให้มันอุ่นจัดเท่าที่เราจะทนได้อะใส่ในไออ่างแช่เนี้ยแล้วคุณแม่ก็แช่ก้นในน้ำอุ่นนะคะเช้าเย็นนะ15นาทีนะคะทำอย่างเงี้ยต่อเนื่องสัก2สัปดาห์นะถ้าใครเป็นเยอะๆนะคะอันที่2นะคะคุณแม่ไปร้านขายยานะแล้วซื้อยาตัวนึงนะคะบอกว่าซื้อ Proctosedyl Ointment นะคะจริงๆอันนี้หมอไม่ได้สปอนเซอร์จากยานะ <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะคะแต่มันเป็นยาที่หาซื้อง่ายที่สุดแล้วคือมีแทบจะมีทุกร้านขายยา นะคะไปซื้อมาแล้วก็ ทานะคะวิธีทาเนี่ยสมมติว่าอันนี้เป็นริดสีดวงเราเนาะเราก็ทาขอบๆนะคะทาขอบๆแล้วก็ เอานิ้วเนี่ยเข้าไปทาด้านในด้วยนะคะมันจะเป็น ointment อันนี้ก็คือทาเช้าเย็น นะคะแล้วก็ถัดมาก็คือคุณแม่เนี่ยกินน้ำเยอะๆนะคะให้ถึง3ลิตรต่อวันอ่ะ 2-3 ลิตรต่อวันเลยแล้วก็กินผักผลไม้เยอะขึ้นนะคะแล้วก็ไปหาซื้อนะคะไฟเบอร์ที่เป็นไฟเบอร์ทางการแพทย์นะคะมันก็จะมีหลายยี่ห้อนะคะยี่ห้อที่แนะนำก็จะเป็นมิวซิลินนะคะหรือไม่ก็ไฟโบเจลก็ได้นะคะเอามาทานเนาะถ้าผูกใครท้องผูกมากนะคะให้ทานเช้ากลางวันเย็นนะคะอย่างละซองเช้ากลางวันเย็นเลยแต่ถ้าไม่เยอะก็คือกินแค่1ซองก่อนนอนก็พอนะคะอันนี้ต้องทานต่อเนื่องไปจนคลอดเลยนะคะถ้าใครที่เป็นริดสีดวงนะมันจะป้องกันไม่ให้อึมันแข็งจนเกินไปนะคะแล้วก็ทำให้มันไม่บาดริดสีดวงด้วยนะคะ ถ้าเป็นแล้วนะคะส่วนใหญ่จะเป็นมากขึ้นเรื่อยๆนะถ้าเราไม่ได้ดูแลดีๆเนี่ยจนคลอดแล้วก็อีกทีนึงจะไปหาอีกทีนึงก็หลังคลอดนะคะสำหรับใครที่เป็นเยอะๆแล้วจำเป็นต้องผ่าในช่วงตั้งครรภ์เนี่ยหมอบอกเลยว่ามันทรมานมากเลยนะ <laughs> แล้วมันก็เสี่ยงด้วยนะคะส่วนใหญ่คุณหมอเขาก็จะไม่ค่อยได้ผ่าตอนช่วงตั้งครรภ์อยู่แล้วนะคะ
ซินเซีย เพื่อสุขภาพคุณแม่หลังคลอดและน้ำนมคุณภาพ